มาตัดต้นไม้มื้อนี่ ก็พ่อใหญ่ พุ่นน่ะก้อนยิงปืนตุ่มๆอยู่พี่น้อง ตัดลัดกันข่อยก็ตัดพ่อใหญ่ก็ตัดอืม นี่เพิ่นสิเฮ็ดอัน โครงการเพิ่นสิเฮ็ดอันหัวนะพี่น้อง สิเฮ็ดประตูหัวเหล็ก ด้านหน้านะเฮ็ดกำแพง ก็เลยต้องตัดไม้ออกไป ไปหาถนนพูนรถแล่นลวดๆเลยต่อดำๆพูนหม่องขาวๆบนถนน แล้วก็นี่ เพราะว่ารถเข้ามาประจำนะพี่น้องตรงนี้รถมันจะวิ่งเข้าประจำ วันเว้นวันน่ะนะเพราะว่าเราขายของออนไลน์แล้วก็ ไปรษณีย์น่ะเขาจะมาส่ง พัสดุอย่างนี้อาหารหมาอย่างนี้ก็เข้าทุกอาทิตย์อยู่แล้ว อืมเขาก็จะวิ่งมา พ่อใหญ่เพิ่นก็ตัดของเพิ่น ตัดลัดกันนะเพิ่นมากไว้แล้วเพิ่นก็ไปตัด แต่ของข่อยตัดเบิดปีแล้วข่อยเมื่อยมาเบิดปีแล้วบัดนี้ เพิ่นก็เฮ็ดซอยนี่เนี่ยไม้นี่แม่ไม้แก่นแก่นจักเขาเอิ้นต้นอีหยัง ไม้เนื้อแข็งเนื้อแน่นโอ้ยหนักคักพี่น้อง นี่เฮ็ดฟืนนี่ดีคักนี่เขามักคักนี่เนื้อแน่น นี่แน่นมากๆเลยนี่ ไม้เนื้อแน่น อืม แต่เฮาบ่สามารถสิเฮ็ดฟืนได้ที่เฮา มีเตาสองเตาเพิ่นได้เตาคือจังไอ้นั่นน่ะ เตาเหมือนไอ้แม่มดนะแม่ แม่มดไอ้ขายอะไรล่ะเขาเรียก แม่มดทำขนมปังอยู่กลางป่าน่ะ ที่ควันไอ้เขาเรียกเตาหยังเตามีควันน่ะนะ มันเตาโซ่เตาอีหลีนั่นอืม สองเตางามงาม เฮ็ดขึ้นเป็นยวงขึ้นงามแต่ว่าหัน ไม่สามารถทำได้พี่น้องเพราะว่าเรามีแมวเยอะ แล้วแมวเขาก็จะชอบขึ้นไปกระโดดตรงเตาอบน่ะเดี๋ยวมันก็หล่นลงไปมันก็มีฝาครอบอยู่หรอกแต่ว่า มันจะเป็นเหล็กไงด้านบนมันน่ะมันก็จะดาดขาเอาแม่นบ่ล่ะ อืม นี่พ่อใหญ่ตัดต้นใหญ่ๆนี่ คอยตัดต้นหน่อยก็ใหญ่เติบอยู่หนักอยู่เอา ไม่อีหยังล่ะ นกฮ้อง โอ้ย มันก็ต้นไม้เนาะอันมันหนาหนาวนะ หนาวมาแล้วเราต้องฟ้าวตัดอันใดสิตัดก็เลยแต่มันหนักได้ตัดไม้ยามนี้ตอนที่ใบมันร่วงบดก็น่าตัดแต่ว่ามันหนาว มันเป็นอันแข็งเนื้อมันแข็งนะมันตัดหน้าหนาวเนาะมันก็เนื้อแข็งมันก็ตัดยาก นี่ตอนข่อยตัดแล้วบ่มาตัดน้ำข่อยบาดนี้เราจะตัด ไม้แน่นดีดีพี่น้องเนื้อแน่นดีจัดเลยเนี่ย อืมพ่อใหญ่ตัดไปประมาณแปดต้น ข่อยตัดเพิ่งจะได้สองต้นข่อยก็เลยถ่ายคลิปซะก่อนเถอะอืม ได้เฮ็ดงานร่วมกันกับพ่อใหญ่มื้อนี่ <laughs> สุเทียเฮ็ดไปเฮ็ดมัน นั่นต้นบ่อนัดข่อยเลี้ยงและสายเลี้ยง เลี้ยงไล่เลยต้นบ่อนัดข่อยเดี๋ยวสิไปเก็บอยู่มื้อนี้ไหนๆก็มาแล้วก็สิเก็บเอาหั่นนะพี่น้องอืมบ่ให้เสียเที่ยว นี่บางทีละต้นไม้ใหญ่ๆมันก็โกนหมดแล้วพี่น้องต้นไม้เพราะว่านกพี่น้องเออ นกมันเจาะ มันเจาะเปลือกไม้แล้วก็ ไอ้พวกนกพวกกระรอกเขาจะหลบเข้าไปซ่อนในหน้าหนาวไงพี่น้องเพราะฉะนั้นน่ะมี ต้นไม้เยอะกา เราต้องทำลายไปนะนะเพราะว่าเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ล้มลงมาลมอะไรเงี้ย บางในมีแต่ต้นไม้ใหญ่เสียดาย เสียดายแต่ว่าเราก็ต้องตัดเพราะว่า เดี๋ยวมันก็จะมาล้มใส่ถนนเราล้มใส่บ้านเราเนาะ อืม ผลทางตรงโกดังน่ะยิ่งมีแต่ต้นใหญ่ๆหลังโกดังแบบนะ อืม นี่นี่ต้นนี้ข่อยกับเป็นคนตัด นี่ ไม้เนื้อแข็งก็ต้องไปเซาะไปเล่มออกพี่น้องนี่ต้องเอากิ่งเอาก้านมันออกนี่พ่อใหญ่ตัดพ่อใหญ่เขาก็จะมาตัดเอ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเหมือนฟืนน่ะแกก็จะใช้เลื่อยใหญ่แกมาตัดตัดให้แต่เราไม่ได้ใช้ไงเผื่อใครจะเอาอาจจะเป็นตาข้างบ้านให้แกมาเอาอ่ะเนาะ เพราะว่าแกไม่มีสัตว์เลี้ยงแกมีเตา ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวฉันจะแบบฉันจะตัดคอนไปถาเด้อหั่นนะให้เจ้ามามาแกะเอาเสียดายของถ้าไม่ให้เขามาเอาก็เสียดาย เห็นไหมสันน่ะตัดเป็นพันกว่าต้นปี ต้นปีนะพี่น้องสองสามเดือนที่แล้วนั่น คอยบ้าละหำเลยตัดต้นไม้นะพี่น้องเออ แบบให้มันสว่างสวัยน่ะ นี่เนี่ยวันนี้ก็จะไล่ตัดให้ ให้เยอะที่สุดน่ะ ต้นเล็กต้นน้อยเนี่ยแบบจะไล่ตัดโอ้มันก็เริ่มเปลี่ยนสีก็สงสารมันอยู่นะ แต่ว่า มันก็ต้อง ทำงานไม่ต้องไปเสียดายฮะเนาะมันก็ต้องทำไปฮะเนาะพี่น้องเนาะ ปุ่นรถหน่อยคู่ใจข่อย มันก็ไกลจากถนนเติบพี่น้องพื้นที่สองน่ะ พื้นแรกน่ะว่างเปล่าทำสวนผลไม้ แล้วพื้นนี้ก็จะเป็นพื้นบ้านแล้วแล้ว ด้านหลังบ้านก็จะเป็นป่าตรงภูเขาน่ะพี่น้องมันมัน มันเยอะเติบอยู่หั่นล่ะพี่น้องอืม เจ็ดเอเคอร์เกือบแปดเอเคอร์พี่น้อง อืม แต่ว่าถ้าคิดเป็นไร่ไทยเนี่ยมันก็สิตกอยู่ประมาณเท่าใดเนาะค่อยเบิ่งไปเทียบกับตารางไทยอะเนาะ มันอยู่ที่สิบเจ็ดไร่ สิบเจ็ดไร่กว่าๆเกือบเกือบสิบแปดไร่นะพี่น้องอืม แบกภาระ <laughs> แบกภาระภาษี เยอะไป เพราะว่ามันมันไม่น่าอยู่แล้วอ่ะพี่น้องถึงถึงได้วางแผนกัน นี่แหละการวางที่จะขายที่จะอยู่นี่มันไม่ใช่ว่าเราจะไปได้ปุ๊บปั๊บไง ฝรั่งเขาไม่ได้คิดเหมือนเราโอ๊ยไปก็ไปโลดนะเราไม่เสียเวลา แต่แกก็แบบ ชะลออะไรต่ออะไรขนาดเพิ่งย้ายมาปีหนึ่งเนี่ยเอกสารเพิ่งจะเสร็จนะพี่น้อง เสร็จยังไม่ดีเท่าไหร่เลย เกี่ยวกับประกันอะไรประกันสุขภาพมันก็เป็นขั้นตอนเนาะสองสามเดือนแล้วอัปเดตโน่นนี่นั่น จนว่าแล้วเป็น citizen จนว่า อะไรล่ะ citizen เมื่อต้นปีปีที่แล้วอะเนาะ ปีสิ้นปีที่แล้วนะ นั่นแหละ เสร็จทุกอย่างมารับใบอันนี้ ปีนี้วะเนี่ยโอ้ยเสียหายข่อยนะ อืม และทีนี้ก็ เฮ้ยก็มาทำประกันสุขภาพพี่น้อง ประกันสุขภาพของแฟนเขาก็จะใช้หมอคนเดียวกัน แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงมันกว่าจะมันจะเสร็จ โอ้ย โน่นนี่นั่นหลายอย่างพี่น้องเอ้ย อืมโอ้ยเห็ดอีหยังน้อบัดนี้ อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอยู่ต่อข้อยอยากเห็ดอัน ปีกเหี่ยวเกิดมันก็บ่เกิดพี่น้อง อืมมื้อเนี่ย นี่นี่ถ้ามันมีจังซี่มันสิมีเห็ดเผิงได้พี่น้อง แต่นี่มันไม่มี ถ้ามันมีตามพื้นดินแบบนี้มันก็จังโอ้ เขาเจ้าเก็บแต่เนาะของข่อยบ้านข่อยบ่มีเห็ดเผิงกินพี่น้อง อืม ว่าสิซื้อนำเขาเจ้าก็ยากบ่ทันได้สั่งบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังน้องทะยาน่ะพี่น้องเออเคยสั่งนำเลาอยู่เด้พี่น้อง อืม บัดนี้มันก็มีเห็ดกินหลายอยู่ก็บ่ได้สั่งหั้นนะ เออก็ของจักว่าสิกินหยังอ้อมมาบ่จักกินเห็ด แหน่กับเนื้อสัตว์แหน่เนาะอ้อมกลับไปกลับมายังหลายเต็ม เต็มตู้เย็นน่ะพี่น้องมันก็กินผู้เดียวเนาะบ่ฝรั่งเขาไม่กินด้วยน่ะขนาดกินทุกวันนะไม่ใช่ไม่กินนะ เออ เกือบเป็นร้อยกว่าถุงอ่ะเนาะเพราะว่าใส่ถังใหญ่ๆน่ะเห็ดเห็ดที่เป็นประเภทซุปน่ะ เอาไว้ ซุปกับใส่กับป่นอะไรเงี้ยเนื้อปลาเนื้ออะไรนี่ทำน้ำพริกกินโอ้อร่อยมากเลย แล้วก็จะเป็นพวกแกงมันว่าล่ะเห็ดขอนสนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้อีกล่ะเห็นบ่ล่ะ ได้ทีละเทียก็ครั้งที่แล้วก็ได้โอ้โห มันประมาณสิบถุงอยู่บ่ หลายอ่ะพี่น้องแล้วเห็ดนางรมอีกล่ะเห็ดนางรมขาวนางรมเหลืองอีกโอ้ยหลายพี่น้องมันก็ไม่มี ที่จะเก็บขนาดแต่มันต้องทยอยกินไงแล้วเราก็ชอบกินเห็ดด้วยแหละ อืม นี่ละ ลมหนาว กินกินยาแล้วพี่น้อง กินยาแก้น้ำมูกไหลเลยทีนี้โยกเยกโยกเยกก็เลยโอ๊ย ขอมาทำงานก่อนเด้อพี่น้องเออก็เลยขอมาทำงานกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ทำงานค่อยก็เลยมาทำด้วย ข่อยบ่อยากหลับนะพี่น้องไม่อยากจะนอนหลับอ่ะ มันเปล่าประโยชน์ไม่อยากจะนอน แต่ว่าถ้าถ้าฉันไม่ได้ทำงานนี่ฉันหลับแล้วนะเนี่ยตาบ่ไหวแล้วตาปือ แบบชนิดกลางคืนน่ะนะ เออเขากินแล้วเขาให้นอนพักผ่อนแต่ว่าข่อยนี่ตาบ่เมื่อนแล้ว ใช้เครื่องมือ ตัดนี่ก็ก็พอแล้วทีนี้ก็เหมือนจะไม่ไหวแล้วก็จะไม่ใช้เครื่องมือแล้วอันตรายพี่น้องเทียบวูบ พอกสิได้ไปนอนละพี่น้องถ่ายคลิปแล้วก็จะไปนอนแล้วทีเนี้ย นี่ตรงนี้พ่อใหญ่ก็มาร์กไว้ให้ตัดนี่ ต้นใหญ่เติบได้พี่น้องมันหนักหนะไม่ใช่อะไรหรอกมันหนักใบหนักลำต้นเนื้อมันแน่นน่ะ มันไม้อะไรก็ไม่รู้นะไม้พวกนี้ไหมอันนี้ไม้เมเปิ้ลต้นนี้นะแต่ว่าต้นต้นที่พ่อใหญ่ตัดไม่รู้ต้นอะไรใบมันต่างกัน อืม ง่วงนอนพี่น้อง